ยินดีต้อนรับกลับสู่ Raftar Motors วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่เคยนำหน้ากาลเวลา แต่กลับไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร นั่นคือ Northrop เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark สำหรับบริบทของกองทัพอากาศไทยเครื่องบินลำนี้ถือเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของเครื่องบินรบขนาดเบา ความเร็วสูงและคุ้มค่าซึ่งอาจเปลี่ยนโฉมกำลังทางอากาศของไทยได้อย่างสิ้นเชิง หากถูกนำมาใช้งานจริงวันนี้เราจะมาพูดกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับสมรรถนะเทคโนโลยีการออกแบบและราคาของ เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark และมาดูกันว่าหากไทยได้เครื่องนี้มาใช้จริง ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร Northrop เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark เป็นโครงการจากสหรัฐอเมริกาที่พัฒนาโดยบริษัท Northrop Corporation ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยถือเป็นรุ่นต่อยอดจากซีรีส์ เอฟ ห้า ที่มีชื่อเสียงในด้านความเรียบง่าย ความเร็วและการบำรุงรักษาที่มีต้นทุนต่ำ Northrop พัฒนา เอฟ ยี่สิบ เพื่อให้เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ขนาดเบาเหมาะสำหรับประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการเทคโนโลยีระดับสูงแต่มีงบจำกัด เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark เป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงเครื่องยนต์เดี่ยว ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสี่ Turbofan ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ใน F เอ สิบแปด Hornet เครื่องนี้สามารถทำความเร็วได้ถึง Mach สอง หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราการไต่ระดับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ฟุตต่อนาที ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากในยุคนั้น เมื่อมองลึกไปในสมรรถนะ เอฟ ยี่สิบ ถือเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ มัลติโร อย่างแท้จริงมันสามารถทำภารกิจได้ทั้งโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดิน เรดาร์ของมันถือว่าล้ำสมัยมากในยุคนั้น ใช้ระบบ เอ พี จี หกสิบเจ็ด ราดาร์ที่มีความละเอียดสูงสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ในระยะไกล เทียบเท่ากับเรดาร์ที่ใช้ใน เอฟ สิบหก หรือ เอฟ สิบห้า ห้องนักบินของ เอฟ ยี่สิบ ได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกในการต่อสู้ ระบบ เอวิโอนิก ดิจิตอลเต็มรูปแบบพร้อม Head Up Display เอช ยู ดี แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกตรงหน้า ช่วยให้นักบินไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมายและตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น ในด้านความคล่องตัว เอฟ ยี่สิบ มีการออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดและอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ปีกสั้นเครื่องยนต์ทรงพลังทำให้เครื่องนี้พลิกหลบได้รวดเร็วและมีความเสถียรสูง เหมาะสำหรับการรบระยะประชิดหรือ dogfight อีกทั้งสามารถพร้อมขึ้นบินได้ภายในเวลาเพียง หกสิบ วินาทีหลังสตาร์ทเครื่องซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในยุคนั้น ถ้าพิจารณาในบริบทของกองทัพอากาศไทย เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากกองทัพอากาศไทยนิยมใช้เทคโนโลยีตะวันตก เช่น เอฟ สิบหก Fighting Falcon และ แจส สามสิบเก้า Gripen เอฟ ยี่สิบ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองลำนี้ ราคาถูกกว่าแต่สมรรถนะยังสูงและบำรุงรักษาง่าย ในเรื่องขององค์การซ่อมบำรุง Northrop ออกแบบเครื่องนี้ให้ใช้งานง่าย สามารถถอดเปลี่ยนอะไหล่ได้อย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์สามารถถอดได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง เมื่อเทียบกับ เอฟ สิบหก แล้วต้นทุนการปฏิบัติการของ เอฟ ยี่สิบ ต่ำกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟ ยี่สิบ สามารถติดอาวุธได้หลากหลายมีปืนกล ยี่สิบ มิลลิเมตร สองกระบอกและจุดติดอาวุธภายนอก เจ็ด จุดรองรับทั้งระเบิดจรวดและมิสไซล์อากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม เก้า Sidewinder และ เอ็ม เจ็ด Sparrow ทำให้สามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบทั้งป้องกันทางอากาศ โจมตีภาคพื้นและลาดตระเวน ในด้านราคา เอฟ ยี่สิบ มีราคาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งถูกกว่า เอฟ สิบหก อย่างมาก หากเทียบกับค่าเงินปัจจุบันราคาจะอยู่ราว สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ถือเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับประเทศกำลังพัฒนา เช่นไทยที่ต้องการสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและงบประมาณ อย่างไรก็ตามแม้ เอฟ ยี่สิบ จะมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแต่กลับพ่ายแพ้ให้กับเกมการเมืองในตลาดอาวุธสหรัฐอเมริกาสนับสนุนการขาย เอฟ สิบหก มากกว่าเนื่องจากเป็นรุ่นที่ NATO ใช้อยู่แล้วทำให้ Northrop ไม่ได้รับการสนับสนุนเพียงพอสุดท้ายโครงการ เอฟ ยี่สิบ ถูกยกเลิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หลังจากผลิตเพียงไม่กี่ลำ นักบินและวิศวกรที่เคยทดสอบ เอฟ ยี่สิบ กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักบิน เพราะควบคุมง่ายเสถียรและตอบสนองเร็วมากระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ทำให้การขับเคลื่อนราบรื่นแต่ทรงพลัง ถ้ามองในมุมของกองทัพอากาศไทย เอฟ ยี่สิบ จะเป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์หลายด้าน ทั้งการป้องกันทางอากาศการฝึกและการตอบสนองฉุกเฉิน โดยมีต้นทุนต่ำกว่ากริเปนหรือ เอฟ สิบหก อย่างชัดเจน ในด้านประสิทธิภาพเชื้อเพลิง เอฟ ยี่สิบ ถือว่าประหยัดมาก แม้จะเป็นเครื่องยนต์เดี่ยวแต่มีระยะปฏิบัติการถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร และรัศมีรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเพียงพอสำหรับการลาดตระเวนและภารกิจป้องกันชายแดนการออกแบบภายนอกของ เอฟ ยี่สิบ ก็โดดเด่นมาก จมูกเรียวยาวโครงลำ ตัวกระชับและหางแนว ตั้งสูงทำให้มันดูดุดันและล้ำยุคสมกับเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น หากมองย้อนกลับมาที่ปี สองพันยี่สิบห้า จะเห็นได้ว่าแนวคิดของ เอฟ ยี่สิบ คล้ายกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เช่น Gripen E เจ เอฟ สิบเจ็ด Block สาม และ เอฟ สิบหก วี ทั้งหมดนี้เน้นน้ำหนักเบาระบบอาวุธอัจฉริยะและค่าบำรุงรักษาต่ำเรียกได้ว่า เอฟ ยี่สิบ ล้ำหน้ากว่ายุคของมันหลายสิบปี ถ้ามีการนำแนวคิดของ เอฟ ยี่สิบ มาพัฒนาใหม่ในยุคนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับไทยที่ต้องการสมดุลระหว่างกริเปนและ เอฟ สิบหก วี อีกจุดเด่นที่สำคัญของ เอฟ ยี่สิบ คือระบบเตรียมพร้อมฉุกเฉิน Quick Readiness ที่สามารถขึ้นบินได้ภายในเวลาเพียงหนึ่งนาทีหลังสตาร์ทเครื่องซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศและสถานการณ์ของไทย ที่ต้องการตอบสนองต่อภัยทางอากาศอย่างรวดเร็ว ระบบควบคุมการบินดิจิทัลของ เอฟ ยี่สิบ ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่ง มันช่วยให้นักบินสามารถควบคุมได้แม่นยำแม้ในมุมโจมตีสูง ซึ่งให้ความได้เปรียบในการรบระยะประชิดอย่างมาก สรุปได้ว่า Northrop เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark คือ ตำนานที่พลาดโอกาส เครื่องบินที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย ราคาไม่แพงและบำรุงรักษาง่ายแต่ต้องหยุดพัฒนาเพราะปัจจัยทางการเมืองและการตลาด หากไทยหรือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยเลือกใช้ มันอาจกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลกก็เป็นได้ ทุกวันนี้ เอฟ ยี่สิบ ยังคงถูกจดจำในฐานะเครื่องบินที่แสดงให้เห็นว่า เทคโนโลยีที่ดีที่สุดไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไป แต่มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการบิน และเป็นตำนานที่ยังคงอยู่ในใจของแฟนๆ เครื่องบินทั่วโลก นี่คือรีวิวฉบับละเอียดของ Northrop เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark สำหรับบริบทของไทยเครื่องบินที่รวดเร็วฉลาดและคุ้มค่า หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่า เอฟ ยี่สิบ จะสามารถต่อกรกับ เอฟ สิบหก ได้หรือไม่อย่าลืมกดติดตาม Raftar Motors เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวจากโลกแห่งการบินและยุทโธปกรณ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเครื่องบินรบลำต่อไปจาก Raftar Motors สวัสดีครับ